ในวิถีของการทำงานนั้น คนเก่งในงานอย่างเดียวไม่ได้เป็นข้อยืนยันว่าคุณจะเป็นลูกรักเสมอไป ในที่ทำงานมีคนมากมาย อย่าคิดว่าเดี๋ยวหัวหน้าก็เห็นผลงานเอง ดังนั้นรักษาความสามารถเอาไว้ แล้วเพิ่มเติมแสงสปอตไลท์ให้ฉายมาที่ตัวเองด้วย ถึงจะเรียกว่าเหมาะสมดีพร้อม การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ สัปดาห์นี้ภาพรวมของงานและการเงินคือ มีของ มีโอกาส แต่ต้องเล่นเกมให้เป็น ไพ่ทั้ง สาม ใบสะท้อนว่าคุณอยู่ในจุดที่มีความมั่นคง มีทรัพยากร และมีศักยภาพสูง แต่สภาพแวดล้อมหรือคนรอบข้างอาจไม่ได้ใสซื่อทั้งหมด คุณจึงต้องใช้ทั้งสติ ปัญญา และความสามารถควบคู่กันไป ไพ่ใบแรก สิบ เหรียญ เปิดต้นสัปดาห์ด้วยพลังของความมั่นคง ความสำเร็จระยะยาว และฐานที่แข็งแรง งานที่คุณทำอยู่มีอนาคต มีความต่อเนื่อง หรือมีระบบที่รองรับอยู่แล้ว บางคนอาจเกี่ยวข้องกับองค์กรใหญ่ ธุรกิจครอบครัว หรือโครงการระยะยาวที่ให้ความมั่นใจ ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้ถือว่าดีมาก เป็นสัญญาณของรายได้ที่มั่นคง เงินก้อน เงินเก็บ หรือความปลอดภัยทางการเงินที่คุณสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ไพ่ใบที่สอง เจ็ดดาบ เป็นพลังของความระวังตัว การคิดให้รอบ และการไม่เปิดไพ่หมดหน้าตัก กลางสัปดาห์คุณอาจรู้สึกว่าบรรยากาศในที่ทำงานไม่ค่อยโปร่งใส มีเรื่องที่ต้องระวังคำพูด ข้อมูล หรือการเมืองในองค์กร ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกให้คุณโกงใคร แต่บอกให้คุณฉลาด เลือกพูด เลือกทำ และอย่าไว้ใจทุกอย่างง่ายเกินไป ด้านการเงิน ระวังเรื่องสัญญา ข้อตกลง หรือการใช้เงินตามคำชวนของคนอื่น ควรตรวจสอบให้ชัดก่อนตัดสินใจ และไพ่ใบสุดท้าย The Magician คือหัวใจของสัปดาห์นี้ เป็นไพ่ของความสามารถ การควบคุมสถานการณ์ และการสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ปลายสัปดาห์คุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่มั่นใจ รู้ว่าตัวเองควรเดินเกมอย่างไร ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีของครบ ทั้งทักษะ ประสบการณ์ และทรัพยากร เหลือแค่การใช้มันให้ถูกจังหวะ ด้านการเงิน The Magician หมายถึงการสร้างรายได้จากความสามารถตรงๆ งานเสริม โปรเจกต์ใหม่ หรือการต่อยอดสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วให้เกิดมูลค่าเพิ่ม โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีสิงห์คือ พลังแบบฐานแน่น ระวังเกม และใช้ความสามารถนำทาง สิบ เหรียญให้ความมั่นคง เจ็ด ดาบเตือนให้คุณฉลาด และ The Magician ย้ำว่าความสำเร็จอยู่ในมือคุณเอง เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการใช้ไหวพริบ บริหารภาพลักษณ์ และสร้างโอกาสให้ตัวเองโดดเด่นขึ้น โดยไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่างให้ใครเห็นหมด ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือบอกผมหน่อยว่าคุณอยากทราบคำทำนายเรื่องอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ ติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และนายจันเจ้าไว้เป็นกำลังใจให้กัน แล้วมารับพลังงานดีๆไปด้วยกันในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ